สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ผมจะทำเกี่ยวกับผ่าท่อลงนะฮะ เป็นท่อ เจ้าตัว YAMAHA XSR 155 นะครับ คือผมยังไม่เคยทำคลิปของรุ่นนี้ลงนะฮะก็เดี๋ยว จะผ่า จะส่งท่อกลับไปให้ลูกค้าแล้วก็ถ้าเกิดลูกค้าเขาพอใจก็เดี๋ยวจะขอให้เขา ถ่ายคลิปรีวิวคลิปเสียงมาให้นะครับก็เดี๋ยวเอาไว้ประกอบคลิปตอนท้ายนะฮะ เป็นรุ่นที่ผมยังไม่เคย ทำคลิปลงนะครับก็เลยวันนี้ก็มีโอกาสดีลูกค้าส่งท่อมา ให้ผ่า ของ ในแบบสูตรของทางร้านนะครับสูตรของผม เดี๋ยวรอชมคลิปเสียงที่ท้ายคลิปนะครับ แนะนำเพื่อนๆนะครับในการฟังเทสเสียงทุกคลิปที่ ผมทำลงนะครับก็ให้ฟังจากหูฟังหรือฟังจากลำโพงที่มีซับเบสนะครับเสียงมันจะสมจริง ก็ไม่ 100% นะครับเสียงจริงแล้วอาจจะทุ้มกว่านั้นอาจจะดังขึ้นกว่านั้นอีกประมาณ 15-20% นะครับก็ต้องเผื่อไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ชอบดังมากดังน้อยก็ คุย กับผมทางไลน์ได้นะครับผมรับงานทางไลน์เท่านั้นนะครับ ID Line DOPPERKIN นะครับ DOPPAKIN พิมพ์เล็กพิมพ์ติดกันหมดเลยนะครับ สนใจก็ทักมาแล้วก็ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ หรือ คลิปต่างๆของช่อง DDT Channel นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับก็จะมีงาน DIY ต่างๆงาน ดัดแปลงหรือว่างานท่องาน ใส่ของแต่งที่เป็นงานที่แบบว่า ประดิษฐ์เองได้นะครับหรือไม่ก็ การติดตั้ง อุปกรณ์ต่างๆด้วยราคาที่ถูกนะครับผมจะเน้นประมาณนี้เพราะว่ารถผมส่วนใหญ่จะไม่เน้นของราคาแพงเท่าไหร่นะครับนอกจากที่ผมทำเองไม่ได้แล้วผมจะถึงจะซื้อนะครับโอเคเดี๋ยว อย่าลืมรับชมคลิปเสียง YAMAHA XSR 155 นะครับที่ท้ายคลิป ไปชมกันครับ ตอนนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ ผ่าภายในก็คือผมจะทำช่วงหน้าด้วยนะครับ ช่วงหน้านี่คือเป็นสูตรที่ผมทำ ใส่คือท่อตัวนี้มันจะไม่ใช่แบบวิ่งตรงเลยนะครับ มันจะเป็นผมจะมีสูตรของผมข้างหน้าอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายครับ เชื่อมปิดฝา เชื่อมปิดฝาเสร็จก็เรียบร้อยครับ แล้วก็เก็บสี โอเคครับ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อย ก็ประมาณนี้ครับ ผมพยายามจะทำให้ท่อมันดูช้ำน้อยที่สุดนะฮะ แนวเชื่อม ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวไปฟังคลิปเสียง รีวิวจากลูกค้านะครับท้ายคลิป